ย่องย่อง น้ำนกยูง ทำไมครั้งมาครั้งไหนเราก็ไม่เคยเห็น
นกยูง
อืมตัวเบลอเลย นั่นนั่นนั่นสั่นขนตึ๊ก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  เดินตามต่อ อืม นี่คือความต่างระหว่างนกยูงกับไก่นะ อืมเขาจะเดินไปไหน เจอกระรอกเผือก มีทุกอย่าง กระรอกเผือกจ้าเอ๋ <laughs> นี่ เอา เราตามติดชีวิตนกยูง เฮ้ยมันก็คงสงสัยว่าเราจะตามมัน ตามตูมาทำไมวะ ตึ๊ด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  นี่ นะ เริ่มไม่พอใจแล้วพองกหัวแผ่แม่เบี้ยแล้วไม่ใช่งู <laughs> เนี่ย ตึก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  สุดยัง สุดยังจะสองนาทีแล้ว สุดยัง เขายังไม่สุดเขายังไปต่อ ไปไหนเนาะ
ผมหลุดไปหมดแล้ว เริ่มแก่แล้วมั้ง
ตัวผู้นี่ถ้ามีขนอย่างเงี้ย อืมอ้าว ดูที่ปลายขามีอะไรติดอยู่ด้วยแดงๆเลยดิ อะไรติดอยู่ตรงขา
ตัวเนี้ย ไอ้ที่เมื่อกี้เดินมา ที่คุณยายวรนาถเขาเลี้ยงไว้อะ
ไม่ใช่นะมันตะขาบ
ไม่
คนละตัวกันโอ้นี่อีกตัวละ
ตะขาบ
เอ๊ะนี่มันแหล่งเพาะพันธุ์กระรอกเผือกหรือเปล่าเนี่ย เต็มเลย ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
มีตัวเดียว ครั้งที่แล้วเรามาไม่มี
ก็ไม่มีอะไรก็มีถึงสงสัย โอ้มันเลี้ยวแล้วจบข่าวจบประเด็นนะครับนี่ประตู